ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเม่นปุญญพัฒน์นะครับ วันนี้อยู่กับผมเม่นปุญญพัฒน์นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไป งานไอดอลอีกแล้วนะหนึ่งวันกับงานไอดอลอีกแล้วนะฮะ แล้วมาแบบด่วนๆด้วย ปกติเราจะเริ่มต้นที่ศรีสะเกษใช่ไหม วันนี้เรามาเริ่มต้นที่นี่ครับ สถานีรถไฟชุมทางถนนครับ วันนี้เริ่มต้นที่สถานีรถไฟชุมทางถนนจีระนะครับ เพราะว่า พอดีมาเที่ยววันหยุดยาวครับ ทีนี้ก็เลยมีงานด่วนที่ต้องไปกรุงเทพก็เลย มา ขึ้นรถไฟที่จีระนะครับ พักหนีจากบิ๊กวันเทนอ่ะ <laughs> โอจีนะฮะ ก็ตามนั้นแหละนะฮะ เดี๋ยวรอเดินทางกันนะครับ รถธรรมดาต่อ34นะครับ เจอกันที่กรุงเทพนะครับผม ขออนุญาตเตรียมตัวก่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีนครราชสีมาครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต นำขบวนเติมน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ เติมน้ำนะฮะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จออกตามเวลานะครับ วันนี้ผู้โดยสารมหาศาลเลยครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันที่ถ่ายทำก็คือวันที่ 13 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ผู้โดยสารทยอยเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะวันนี้หยุด 4 วันนะฮะ เดินทางกลับ กรุงเทพนะฮะ ส่วนเรานี่จะไปงานไอดอลนะฮะ ซึ่งเราค่อนข้างเยอะนะฮะ คนเยอะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน นะฮะ เดี๋ยวจะบอกอีกทีก็แล้วกันนะทุกคนนะฮะ งานวันนี้ที่จะไปในงานคลิปนี้ครับ ก็คืองานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ งานที่จะไม่ผิดจะเป็นงานเจเทนนะ ผมจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเดี๋ยวคงจะเรียกถูกนะฮะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้
ครับผมนะฮะ
โอ้ตอนนี้
ด้านหลังนะครับขยับเข้ามาใกล้ๆได้
เราว้าไปที่งานเลยนะครับ เพราะว่าพอดีมาแบบด่วนฝนก็ตกผมถ่ายคลิปอะไรไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็ อยู่ในงานแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน
นะครับนะด้านหลังเฮได้นะครับยกไม้ยกมือได้สนุกสนานกันเต็มที่ได้นะครับผมนะฮะโอเค
วงที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือวง Shining Star นะครับ ก็คือวงไอดอลวงหนึ่งนะฮะ
โอเคครับเย้นะฮะ
ในไอดอลสวนสนุกนะครับ ก็โชว์เพิ่งจบลงไปก่อนหน้านี้นะฮะซึ่ง ตอนนี้บนเวทีของเรานะฮะพาถ่ายรูปกันอยู่นะครับแฟนคลับมากันเยอะกันเลยครับ
นะครับขอบคุณสาวๆครับผมนะฮะขอบคุณด้วยนะคร
มีกันมันมากเดี๋ยวมีคลิปเก็บจบไปดูในเพจกันแล้วกันนะ
ับผมนะฮะขอบคุณครับนะฮะความประสานน่ารักจาก Shining Star นะครับผมนะฮะ
ผมลงแล้วเรียบร้อยรอดูกันแล้วกันนะฮะทุกคน
ขอบคุณน้องๆด้วยครับผมนะฮะ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะฮะกับอากาศเมืองไทยนะครับนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่เราจัดงานวันหนึ่งร้อนวันหนึ่งฝนตกวันหนึ่งร้อนวันหนึ่งหนาวก็มีนะฮะ
ข้างนอกฝนตกไง เราเลยถ่ายคลิปอะไรไม่ได้ตอนนี้วับที่งานนะ ตอนนี้เราอยู่ภายในไปใต้บูธของงานนะฮะตอนนี้คือฝนก็ตกเรียกได้ว่าหนักพอสมควรนะฮะ ไม่สามารถจัดบูธต่อได้บูธที่ตากแดดตากร้อนก็คือตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะฮะปกติเรามางานแล้วไม่ได้ฝนยังตกอย่างนี้นะฟ้ารั่วเฉยเลย วันนี้อยู่ดีวันนี้ฟ้าก็รั่วจนได้นะฮะ ที่ผมยังอยู่ตอนนี้คือบูธของ Sweat16 นะครับงานในวันนั้นก็เป็นการอำลามิ้นซึ่ง จะเป็นบัตรเข้างาน event ticket นะครับซึ่งราคา 1,000 บาทเนี่ยจะได้เซกิกับผู้คุย member ด้วยนะครับไม่ใช่เซกิสิถ่ายรูปมือถือนะฮะ two shot นะฮะ พูดคุยด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยถ้าผมอธิบายผิดเพราะตอนนี้ฝนตกใจก็ยิ่งร้อนแล้วเนี่ย ฝนก็ตกใจก็ยิ่งร้อนด้วยนะ ปอแปะปอแปะปอแปะตอนนี้ แล้วก็มีสินค้าขายด้วยอยากซื้อของอยู่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฝนตกยังขายอะไรไม่ได้เลย เนี่ยมีของขายด้วยอยากได้ปฏิทินมากตอนนี้ผมยังทำไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากว่าตอนนี้ฝนมันตกไง ตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้อะนะฮะตอนนี้ อยากได้ของเหมือนกันแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ฝนมันตกไง <laughs> ก็เดี๋ยวผ่านไปก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บูธต่อไป ข้างในงานตอนนี้นะครับก็จะมีขนมนะฮะมีของเกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะฮะ กินอะไรดีนะ ของกับข้าวนะฮะกับข้าวอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นก็จะมาจัดงานในนี้หมดเลยนะครับงานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับศิลปะญี่ปุ่นกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ในงานตอนนี้นะครับฝนก็ใกล้จะหยุดแล้วล่ะตอนนี้ นะ ตรงนี้ค่อนข้างจะแฉะนะครับฝนก่อนหน้านี้ตกอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการจัดบูธของวงไอดอลนะครับวงไอดอลแต่ละวงนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า ฝนก็ตกด้วย ดูนะครับตอนนี้คือพื้นข้างๆลื่นนะครับต้องรอทางเจ้าที่นาทำความสะอาดสักครู่หนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าหน้างานก็มีนะครับ แต่ว่าจริงๆข้างหน้าจะเป็นงานอื่นนะครับ ไม่ใช่งานเรานะฮะ
เฟิร์นเอาเก้าอี้ไปเก็บ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ คนพลุกพล่านเยอะเลยทีเดียวนะวันนี้ ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ งานนี้เลยครับ J Trends In Town ครับ at เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ 11 ถึง 13 ธันวาคมครับ วันนี้วันสุดท้ายของงานพอดีวันที่มาถ่ายวันนี้นะฮะ J Trends In Town นะครับ อันนี้เขาเรียกประตูอะไรนะจะไม่ได้แล้วประตูของญี่ปุ่น คือตอนนี้ก็บูธของสเวตนะฮะก็มี นี่ครับ มีการเขาเรียกว่า มีสมุดเหมือนถ้าเปรียบเหมือนเขาเรียกว่า friendship นะฮะมีการเขียน อำลานะครับ เหมือนเราจบการศึกษาน่ะเรา อารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีแฟนคลับนะครับ มาเขียนเยอะแยะเลยนะครับ สุ่มเปิดนะครับ ตอนนี้แต่ยังมีที่นั่งว่างอยู่นะครับ จริงๆจริงๆหน้าซ้ายน่าจะใช้น่าจะควรใช้เนาะใช้กระดาษอย่างประหยัดกันหน่อยกันแล้วนะทุกคน ใช้กระดาษอย่างประหยัดหน่อยกันแล้วกันนะทุกคน เพราะว่ากระดาษข้างซ้ายรู้สึกมันเปลืองพอๆกันเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับ อันนี้นะที่ผมที่ถืออยู่ตอนนี้นั่นคือ ปฏิทินของโยชิโมโตะนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เปิดขายที่งานด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ขายที่ร้านโกดังกุใน Shopee ด้วยนะครับ ราคา 299 บาทนะครับ ตัวนี้ ในนี้ก็จะมีนะฮะ ปฏิทินนะครับ แล้วก็รูปน่ารักน่ารักของวง Sweat 16 นะครับ แล้วก็รวมไปถึงอื่นๆนะครับ S16 New Gen นะครับ แล้วก็ ศิลปินต่างๆในค่ายครบเลยนะครับถึงกระทั่งมาเดลินนะครับ หน้าสุดท้าย ถึงกระทั่งมาเดลินหน้าสุดท้ายนะครับ เรียกได้ว่า ปฏิทินของโยชิโมโตะมาเป็นครบทั้งค่ายเลยนะครับ อยากจะโปรโมทเพราะว่าจริงๆแล้วก็นอกจากซื้อในงานแล้วจะมีขายอยู่ในร้านโกดังกุในแอป Shopee ด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะผมก็จะเอาไปอันหนึ่งนะ จะซื้ออยู่อันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็มีลูกค้าคนข้างๆก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยก็แล้วกันนะฮะ อยากได้เดี๋ยวจะเอาอยู่เนี่ยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมายืนที่ต่อยืนรออยู่ต่อ ตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงไคลแม็กซ์จริงๆนะฮะ ตอนนี้น้องๆอยู่กันแค่2 คนเพราะว่าฝนตกแล้วตอนนี้บูธก็เลยแคบลงนะฮะวันนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะมาครบ5 คนได้ต้องแบ่งเป็นตามคิวนะฮะ ตามจริง ๆ แล้วตามแผน4 โมงเย็นจะมาครบนะครับ แต่ว่าฝนตกนะครับ ต้องมาย้ำให้บูธอยู่ที่นี่แทนนะครับ สินค้าจำหน่ายวันนี้คุณแนะนำอะไรมาบ้างครับในงานนี้นะฮะ
งานนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ้าวพี่นัทแล้วภาพอ่ะ
ฮะ
ภาพอ่ะ
ภาพอะไรเอ่ย
อาร์ตอ่ะพวก
ไม่ได้เอาขึ้นมามันที่มันเล็ก
ขอโทษนะครับ อันนี้มีเซกิตัวนี้ครับยังมีคนเดิมนะครับ แต่ว่าเรียกคนได้นะ200 บาทนะฮะ แล้วก็ photo set อันนี้เซตไทยนะฮะ
หนูก็มีน้ำมาเหมือนกัน
เป็นเซตลำไทยนะครับ มาซื้อได้นะฮะตรงนี้
หนูมาลานกว้างแบบนี้โดยไม่มีน้ำไม่ได้หนูร้อน
บูธแฮปปี้เทลในวันนี้อาจจะดูผิดปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกเลยต้องแบ่งบูธกันนะครับต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะใครที่มางานในวันนี้นะฮะ อยากจะเซกิกับเฟลี่ก็ต้องรอรอบหน้านะครับ ดีแล้วนะที่มาเร็วเพราะว่าผมจะได้รีบไปรีบกลับ เพราะว่าผมมีเวลาน้อยจริง ๆ ที่อยู่ตอนนี้ก็คือนาชี่แล้วก็เลสึนะครับเลสึสีเขียวนะฮะ
ชื่อริวเซอร์
อ้าวเรียกผิดเหรอลูก
อ่า
ริวสึ
ริว
ริว
ริวมังกรเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ลิสึ
ริวสึ
ลิสึลิสึนั่นพี่พิมพ์พี่
เอาเหรอ
ลิสึเป็นชื่อ mate พี่พิมพ์นะคะไม่ใช่ชื่อหนูค่ะหนูริวค่ะ
เอาเหรอ โดนแซวซะแล้ว
อย่าเอาหนูไปสลับกับพี่พิมพ์หนูไม่ได้ชื่อลิสึ
ขอโทษด้วยนะ ไอเราก็ตลกมุกไม่ทัน
พี่เขาบอกว่าหนูชื่อลิสึ
ถึงนะชื่อลิสึไง
ริวสือลิสึลิสึพี่พิมพ์
ลิสึ เออฝาแฝดไม่แล้ว
มีการเถียงครับ เริ่มเถียงแล้วเริ่มเถียงแล้ว
เป็นฝาแฝดพี่พิมพ์
แล้วถ้าเกิดเธอเป็น maid จะใช้ชื่ออะไรอ่ะจะใช้ริวสึไม่ได้นะ เพราะว่าใช้อันนี้ไปแล้วอ่ะ
ก็จะใช้อ่ะ
จะกลายเป็นลิวซี่
เออเป็นริวซี่ไปแล้วกัน
เดี๋ยวก็เป็นโรคที่ก้น <laughs> ขอโทษ
อาจจะใช้ริวเฉยๆแหละ
เออก็กลายเป็นริวเตาวะเกียวกุไร
ตอนแรกหนูอยากใช้แค่คำว่าริวแต่พี่เขาบอกว่าคนอื่นเขาสองพยางค์หมดเลย
เธอก็ต้องบอกให้คนอื่นเปลี่ยนกับพยางค์เดียวไง
จะเหลืออะไรเหลือเอื้อเหลือลี่
ไม่ก็เหลือแฟร์ไง
แต่รู้สึกว่าเจ๊ ไม่ค่อยเอานะ
เออเอาลี่
น่าจะเป็นลี่มากกว่า
เอ็มจะเลือกลี่มากกว่า
วันนี้จองตัวหน้าที่เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วผมได้มาบ่อย วันนี้รถขามาผมขึ้นโคราชวันนี้มาจากโคราชเลย
โอเคครับ
เป็นทริปใหญ่ส่งท้ายปีแล้วก็เลยมางานนี้เลยงานสุดท้ายแล้วก็ก่อนจะกลับศรีสะเกษ
กลับเลย
ทริปใหญ่ส่งท้ายปีผมกลับรถ3 ทุ่มแต่เรามีเวลาถึงประมาณ5-6 โมงเย็น
อันนี้ควักกระเป๋าตังค์ให้เกมเชกิปะคะหนู
เสียดาย
รับอะไรดีครับ
ถือกล้องรอเลย
เดี๋ยว
เอาเช็คกี่ใบหนึ่งอะ
ได้ค่ะ
วันนี้ก็เริ่มมีแฟนคลับมาซื้อรอซื้อของแล้วนะครับ มีเซกิกับ photo set นะครับ มาขายในวันนี้นะฮะ photo set แฮปปี้ไทยนะฮะ ให้เธอชุดไทยนะ เรียกว่าตอนนี้แฟนคลับ มาซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าร่วมกิจกรรมเช่นกันนะฮะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่เงินรางวัลมันเยอะอ่ะ
เซ็นให้ในรูปเลยครับผมเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะฮะเนี่ย แต่นานมาในเสื้อของวงสเวสซึ่งอยู่คนละฟากกับตรงนี้เลย ซึ่งที่ตั้งจริงๆปกติมันต้องอยู่ข้างๆวงสเวสแต่เนื่องจากฝนตกแล้วรู้สึกว่าพื้นมันลื่นไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตจัดบูธได้นะฮะสุดท้ายก็เลยต้องมาจัดตรงนี้เป็นการชั่วคราวแล้วแบ่งเป็น2คนนะฮะ
คุณโหลดแป๊บ โหลดแป๊บเลย
จิบถูกคนไหมน่ะถูกแล้วโอเคโอเคเราสู้ไปถูกคนแล้วนะ
อย่า
ใช้เขียนชื่อถูกไหมน่ะ
ว่ามัน แล้วหนูอ่ะ เหงื่อออกง่ายมาก
ต้องขอบคุณนัทชี่นะครับ
หนูอยู่ในแอร์บางทีหนูยังเหงื่อเลยแล้วแบบ
อย่าไปเชื่อรัศมีกับแม่ยก
ยังไม่เรียบร้อยนะ
วันนี้ดิ หนูเต้นแต่หนูเหงื่อตั้งแต่เพลงแรกอ่ะ เหงื่อตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเพลง
ต้องเรียกเขาเป็นน้องนะครับเพราะว่าเป็นน้องผมปีหนึ่งนะครับ
เอ้ยมันไม่ได้เหนื่อยนะแต่เหงื่อหนูมันออกง่ายมากจริงๆถ้าทุกคนเห็นหนูจะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
13 0 13 12 ครับ
รู้ว่าเหงื่อหนูอ่ะออกทุกงาน
เฮ้ยทำไมเขียนข้างหลังอ่ะ
ไม่ เปียกเลยแหละ
ได้เขียนวันที่ให้ไง
เอ้ย
เดี๋ยวรอให้แห้งแป๊บนึงนะ
งานมันแบบมัน นั่นมากๆเลยอ่ะ
ต่อแห้ง
ริ้วเดี๋ยวพอแห้งแล้ว
สรุปจะเล่นสื่อหรือรีบสื่อ
ฮะ
สรุปจะเล่นสื่อหรือรีบสื่อ
ฟิล
<laughs> เดี๋ยว
มีรางวัลถึงอันดับ3อ่ะเราติด3อันดับแรกวะ
จะก็เปลี่ยนเป็นเพลงธรณีกันแสงขึ้นมาทำไง กลัวนี่แหละกลัวจะเล่นตลกกันนี่แหละ แห้งหรือยัง
แห้งแล้ว ขอบคุณครับ
ยื่นกันอย่างนี้เลยแต่นั้นที่ไม่ใช่เจ้าตัว นี่ครับผมได้มาเรียบร้อยนะฮะอาจจะเป็นการเซกิครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะไปนะฮะเขาเรียกว่าจะพ้นจากการเป็นสมาชิกวงนะแต่ก็เสียดายแทนเหมือนกัน
เขาอยู่อีกตั้งหลายงานมาหาเขา
จริงๆเราอยู่กรุงเทพเราอยู่ศรีสะเกษเราไม่ได้มางานไอดอลบ่อย
ก็นั่นแหละอยู่ตั้ง2-3 เดือนมาสักงานก็ยังได้เลย
แต่ลงหน้าไว้ก่อนเผื่อไม่ได้เจอกัน <laughs> ฮะ
เจเฟสเนี่ย งานใหญ่ๆอย่างเจเฟสเนี่ย
เจเฟกวันที่เท่าไหร่ลูก
ประมาณปลายกุมภา
โอ้ขนาดนั้นเลย รอเก็บตังค์นานอยู่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้ากรุงเทพอีกวันที่22 23 4ไปดูเขื่อนป่าสัก แต่ไปเขื่อนป่าสัก22 23 4อยู่ไม่ได้มาหรอก อ่ะหมดเวลาโอเคครับ ตอนนี้กำลังจะกลับ หัวลำโพงแล้วนะครับตอนนี้ รถติดนิดหน่อยครับทุกคน รีบไปนะตอนนี้พยายามรีบไปร้อนมากเลยตอนนี้ ชูผู้ชมครับสิ่งที่ได้จากการมางานวันนี้นะฮะนี่ครับตัวจริงมาแล้วครับนี่คือ เชกิกับ น้อง นัชชี่ของวง Happy Tail นะฮะกระต่ายสวยๆอย่างนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ สวยๆครับทำไมเอ้ยเวลาทำไมถ่ายเชกิอ่ะทำไมผู้หญิงหน้าขาวทำไมผู้ชายหน้าดำเนาะ ว่าไหมมันเป็นอย่างนี้ทุกรูปเลยอ่ะ คิดว่าจะให้ไล่แบบ vlog สักหน่อยเนาะ ใครไล่ได้ก็ขอช่วยหน่อยกันละกัน คุณผู้ชมครับและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในงานนี้ครับนี่ปฏิทินครับโยชิโมโต้ครับปฏิทินโยชิโมโต้ในนี้ก็จะเป็น ศิลปินในค่ายโยชิโมโต้ทั้งค่ายเลยนะครับมีกระทั่ง Sweat16 S16 New Gen Project นะฮะแล้วก็มาเดลินนะครับด้านหลังก็จะเป็น ข้อมูลการติดตามนะครับสแกนตามนี้ได้เลยนะฮะมาเดลินแล้วก็ Sweat16 นะฮะ Sweat16 Official นะฮะแล้วก็มาเดลิน Official นะฮะตรงนี้อันนี้มี YouTube ด้วยนะครับฝั่งซ้ายนะฮะ เนี่ย แต่ก็ยังยินดีย้อนหลังเนาะมาเดลินเดบิวต์ไปแล้วนะครับผมยินดีด้วยนะฮะเนี่ย วันนี้เดินทางกลับรถเร็ว139กรุงเทพอุบลราชธานีนะฮะเดี๋ยวก็ รถจะออกต้นทางแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันผมขอจบคลิป vlog เพียงเท่านี้ เพราะว่าวันนี้ผู้โดยสารเยอะมากเพราะว่าคนจะเดินทางกลับเพราะว่าช่วงหยุดยาวเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยกันละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝาก vlog ไว้พบอ้อมใจทุกท่านด้วยถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนปิดคลิปตอนนี้เลยละกันสวัสดีครับ